ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ สินค้าตัวนี้เป็นพัดลมพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ JISULIFE เป็นยี่ห้อจากจีนนะครับ ตัวนี้ที่เขาเขียนไว้ก็จะมีอยู่ สาม ข้อดีใหญ่ๆ ก็คือสามารถปรับ speed ได้ สาม ระดับนะครับ สามารถพกพาง่าย แล้วก็ใช้ได้นาน สำหรับตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์กับ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะ ถ้าเกิดเทียบตัวเนี้ยก็เขาจะเทียบกันที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ แต่ถามว่าตัวนี้ใช้งานได้นานไหม ตามสเปค แล้วก็ตามคอมเมนต์เขาบอกว่าใช้งานได้ประมาณ ห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นอยู่กับความเร็วของพัดลมนะครับ แต่หลังจากที่ผมใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถือโอกาสเอามาเล่าให้ฟังสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาพัดลมพกพา ผมมีสั่งมาเพิ่มนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเทียบกันในหลายแบบ เทียบกันกับรุ่นที่มีแบตเตอรี่ กับรุ่นที่เป็น ยู เอส บี ใช้ power bank แล้วก็รุ่นที่เสียบไฟบ้านนะครับ มีหลายๆแบบนะ สำหรับตัวนี้ก็ผมทดสอบมาแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ มาพร้อมกับสายชาร์จ Micro ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี A to Micro นะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตร สายชาร์จมือถือทั่วไปนะครับ สำหรับตัวนี้มาพร้อมกล่องพอดีสวยขนาดกระทัดรัด เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากนะครับ ยอดขายบนร้านซื้อขายออนไลน์เยอะมาก น่าจะเป็นเพราะว่ารูปร่างเขากระทัดรัดน่ารักดี แล้วก็การตลาดที่ดีด้วยนะครับ มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษบอกส่วนประกอบบอกสเปค สินค้าดูดีนะครับ มีหลายภาษาด้วย โอเค ค่อนข้างดูดีมากๆสำหรับแพคเกจจิ้ง แล้วก็คู่มือ แล้วก็ตัวของพัดลมเองก็ดูสวยนะครับ ลองดูภายนอกด้านล่างก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดไม่ใช่ว่าจะเปิดทีนึงแล้วติดเลยนะ ตัวนี้เป็นการตัดไฟนะครับ รอบคอบดี ตัดไฟตรงนี้ก่อน แล้วก็จะกดเปิดไม่ได้นะครับ ปรับไม่ได้ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปรับระดับอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราเปิดไฟตรงนี้เราสามารถปรับความเร็วเปิดแล้วปรับความเร็วได้นะครับ ด้านหลังจะมีที่ห้อยเชือกสายคล้องมือ แล้วก็มีพอร์ต Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นสเปคครับ เขียนไว้ว่าไฟ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ max นะครับ น่าจะเป็นการชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่สำหรับรุ่นนี้ที่ผมซื้อเป็นรุ่น หกพัน มิลลิแอมป์ไม่เคยทดสอบใช้จนแบตหมดนะครับ แต่ตามสเปคเข้าใจว่าก็น่าจะสักประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแหละนะครับ เท่าที่ดูน้ำหนักเยอะมาก น้ำหนักแบตเตอรี่ โอ้ ดูเยอะเลย ผมคิดว่าแบตเตอรี่ในนี้น่าจะมีแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อยู่ สอง ก้อน ด้วยความอ้วนและด้วยน้ำหนักเท่าที่จับเทียบกันนะครับ ไม่ได้แกะดูนะ แต่เท่าที่ดูหนักมาก ก็ประเมินเลยแหละ จับแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ บ่อยก็น่าจะสัก สอง ก้อนนะครับ คิดว่านะ บวกกับน้ำหนักตัวของพัดลมเองนะครับ เปิดใช้งาน สามารถปรับได้สามระดับนะครับ พอตอนที่เราเปิดก็ เปิดตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ฟังเสียงนะครับ ไม่แน่ใจจะได้ยินหรือเปล่า เบอร์สอง อ่า ค่อนข้างเสียงดังขึ้นมานิดนึง ลมแรงครับ เบอร์สองนี่ก็ลมค่อนข้างแรง แต่จริงๆแล้วน่าจะได้แรงกว่านี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัวพัดลมเขาเล็ก เบอร์สาม ค่อนข้างแรงครับ ตัวนี้แรงแต่เสียงก็ดังมากด้วย เนี่ยครับ เสียงมันดังหนวกหูไปหน่อย ปิดนะครับ การทำงานก็จะวนประมาณนี้ จุดที่คิดว่ายังเป็นจุดอ่อนนะครับ ตัวพัดลมเขามีแค่สี่ใบพัด ใบพัดเล็กด้วย สี่ใบพัดด้วยเนี่ย หน้าแคบไปนิดนึง เห็นหลายยี่ห้อตัวใหญ่กว่านี้นิดหน่อย แล้วใบพัดเขาซอยย่อย เป็นหกใบพัดนะครับ ห้าหรือหกใบพัดเนี่ย เวลาที่มันตัดลม เวลาที่ ช้อนลมเข้ามาหาเราเนี่ย มันจะได้ลมที่แรงกว่าแล้วก็เร็วด้วยนะครับ ผมกำลังสั่งรุ่นที่มีใบพัดห้าใบอยู่ เป็นยี่ห้อ Solove นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าตัวนี้แหละมาให้ชม ยังไม่เป็นที่พอใจนะ ผมรู้สึกว่าเสียงมันดังหนวกหูนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในที่ชุมชนก็อาจจะโอเค แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ที่บ้าน หรือใช้บริเวณที่เงียบเดี๋ยวโหเสียงดังหนวกหูมาก นึกว่าเสียงเครื่องบินบังคับนะครับ เนี่ย ถึงจะได้ลมแรงนะ ถ้าเกิด คุณอยู่ในบริเวณที่อากาศร้อนๆอะไรพวกนี้มันไม่พอนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องเปิดดังขนาดนี้แหละถึงจะได้ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ แต่ถามว่าโอเคไหม ทุกคนก็ใช้กันครับ ยอดขายค่อนข้างเยอะเลย ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ JISULIFE นะครับ ก็แพ็กเกจสวยทุกอย่างโอเคนะครับ เป็นลิเธียมแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์แต่ตัวนี้เป็นรุ่น หกพัน นะครับ เขามีขายสองรุ่นนะ ก็ ถ้าเกิดใครต้องการหรือใครต้องการชมอ่านคอมเมนต์ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเลย ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ทุกสินค้าที่รีวิวนะครับ ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อน ลองเข้าไปดูสเปคก่อน สำหรับการชาร์จนะครับ ก็เสียบ สาย ไมโคร ยู เอส บี เข้าไปตรงนี้เลย ปกติก็จะเป็นไฟ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์หรือ สองแอมป์ก็ได้นะครับ แต่ที่เขาเขียนไว้ด้านหลังก็คือ ชาร์จด้วยไฟ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ ก็ชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ทั่วไปนี่แหละนะครับ หลังจากที่เสียบชาร์จเขาก็จะมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบไปเรื่อยๆ ปกติก็ตีซะประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงแหละครับ เสียบไว้กลางคืนเต็มๆเลย ปกติเขาชาร์จประมาณนี้แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ยิ่งแบตเยอะๆด้วยนะครับ ก็ตีซะ สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานสินค้าตัวนี้ หรือต้องการให้ทดสอบก่อนสั่งซื้ออยากได้ข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าที่ฮอตฮิตในร้านซื้อขายออนไลน์ ใครๆเขาก็ถือกันเป็นรุ่นนี้ แต่ผมไอทีประจำบ้านรู้สึกว่ามันยังไม่พอมันน่าจะมีดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะหาสินค้าดีๆมาเปรียบเทียบแล้วก็มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ